วงในลือสะพัด สาวมือที่สามไม่จบง่ายๆ เตรียมสู้คดีเมียหลวง จูน เพ็ญชุลี ต้องบอกว่าล่าสุดวงในลือสะพัด เมื่อสาวมือที่สามไม่จบง่ายๆ เตรียมสู้คดีจูน เพ็ญชุลี ภรรยานักร้องดังหนุ่มกะลา เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทนายชายพัฒน์ทนายความของจูน เพ็ญชุลี ได้ออกมาเผยสภาพจิตใจจูน เพ็ญชุลี หลังฟ้องมือที่สามหนุ่มกะลา สิบ ล้านบาท และก่อนหน้านี้ได้มีความคืบหน้าล่าสุดกับกรณีของจูน เพ็ญชุลี ที่ได้ยื่นฟ้องบุคคลที่สาม เรียกค่าทดแทน สิบ ล้านบาท และศาลมีคำสั่งรับฟ้องไว้พิจารณาแล้วเรียบร้อย และล่าสุดวงในลือสะพัดเมื่อสาวมือที่สามไม่จบง่ายๆ เตรียมสู้คดีจูน เพ็ญชุลี ภรรยานักร้องดังหนุ่มกะลา โดยเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า คิดจะสู้คดีเหรอแม่ เป็นเมียน้อยยังไงให้ดูเฟียสสินะ สู้ไปก็แพ้เนอะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ แพ้แน่นอน ผู้ชายพูดออกโหนกระแสเองว่าคบกับอีแหนคนนี้ หลักฐานมัดขนาดนี้ ทีมแม่จูนกบในกะลาเนอะ